คันเบิ่งปุ๊บ สังเกตดีๆ มันสิคืองูเลยครับผม เห็นตรงงูตัวนี้เลยแหละ นะครับผม ได้เนื้อสดๆ มาครับผม
เนี่ยจัดเต็มเนี่ย
เอาเลี้ยงน้องๆ เลยครับ
เห็นไหมเนี่ยโยน ว่ามันน่าจะหัวสูตรอยู่สูตรต้องใส่นี่นะ
แม่น สูตรอีหลีเขาใส่จังซี่ผงชูรสนะ จังสิแซ่บ เอาว่าทีนี้
มือปะน้ำตาล
เออ ครับ เดี๋ยวน้องโยครับผม น้องบีม น้องน็อต ครบทีมเลยทั้งมื้อนี้ เอิ้น
เอาคืนกูแล้ว มาแล้ว ต่อก่อน
เบิ่งดอกมัน ซ้ำสาหรือว่าจามจุรีนะครับ โอ้ งามตัวครับเนาะ งามอยู่ตัวนี้
งามอยู่เด้อ
ครับ
ได้เบียร์ลังหนึ่งนี่
งาม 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 โอ้โห
ได้เบียร์ลังเดียวที
นี่บ่
ให้สาม
เอาใส่ปากกูนะโย
กิโลจักบาทนี่ ตันจักบาทซั่นดอก
500
ตันละ 500
500 ครับ
โอ้โห
ท่านได้พอตันเด้อ เห็นมันฟูๆ อยู่เทิงน่ะ
ได้ค่าเบียร์แล้วนี่
300 กว่าโลนี่ล่ะนั่นเทิงนั่น
มา สิแบกให้เบิ่งมา
ใส่แป้งฟู อันละบ่นี่
เว้ย อย่ามาหาเฮ็ดเด้อ บ่ไปขับรถพาไปหาหมอดิ
มาแล้วว่าพาไปหาหมอ
โอ้ย อย่าว่าทำไม
บ่ขึ้นมา
เดี๋ยวจะทางเอา
มันยากไปพี่น้อง
สองคนหมอก็สิขึ้นเนาะ
เอาคือหันไปทางนี้บ่ทีนี้
เอานี่ได้พลิกตุ๊บไปทางนี้
บอกมา
แล้วมันก็ต้องไปยืนเลื่อยปูเซียนมันยังเห็น
โอ้โห เดี๋ยวมันไกลไปมือ
เนี่ยมันยังสวย มันเลย มันสูงไม่
ขึ้นไปไหม
ได้อยู่ ได้ อย่าบังคับ
ได้มันขึ้นไปแล้ว
เอาเลยนะ อยู่เลย
อีกอย่างนี้เห็นต้องเอียงมาสิ
โอ้ ไม่เรียนเลย โอ้ย
มาจนวิ่นแล้วเนาะ เพราะนั้นฝนอยู่
ลงหลอก
จะบ่ใส่น้ำมันเต้นลง
อ่ะ แล้ว
ธรรมดา หลอกเดียว
ทางมันไปมันยังหนัก สุกง่ายเลย
เดี๋ยว เอานี่ค้ำนะ
ทำไมเห็นสำบายมันใส่แต่น้ำหนัก
ง่ายเลยก็บ่ตัด
สำเนียงเขาเจ้าก็เอาบ่นี่
เอาเบิด
เขาเจ้าไปเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดไม้จิ้มฟัน
พลาดตั้งแต่เอาน้อยๆ ขึ้นแล้ว
อ๋อ ขายครับประเทศนี้ เราเบิ่งว่าจะได้ จักตันครับผมพอตันบ่
เดี่ยวได้
ครับโอ้
บ้า
แต่งทางให้พ่อแต่ก่อนดูขับประจำนี่ครับสมัยวัยรุ่นเท่เลยนี่ ไปเลยไปเลย ครับร้านเนื้อย่างเปิดใหม่ บ้านเชฟบีมครับมื้อนี้ คุณแม่คุณมาพอดี
อะไรเหรอ
ไม่ได้กินเลยจอย
พี่เรียนกับพี่น็อตเขากินอยู่หน่อยนึงแล้วพี่เขาก็เลย แล้วก็ไอ้แบงค์ก็เลยกิน เนื้อย่างเหรอ
อีกแล้ว โอเคครับผม จุดแก๊สเรียบร้อยต้มเปื่อยๆครับผม ใส่แต่เกลือครับผงชูรส ก็มีข้าวร้อน
เครื่องนี่มันอยู่
นี่ครับรอลุ้นว่า จะได้จักตันครับผม
มาหาว่าสตาร์ทมาติดหมด
อากาศดีมากเลย
ทำไมตาเตียน
บ่มองบีบน้ำมันมันหมายบอกมันแตก
นะครับผลงานครับผม
ยัดพ่อกระเจกระเจงเนาะ
อันนี้เงินนะครับนี่ครับน้ำหนัก 1,200
ว่าทุกพ่อตัดรถไอ้แดง
น้ำหนักเขา
หลาบไปเนาะ
2,300
บ่มันมีอัน
30 นาที ขันเบิ้งปุ๊บ สังเกตดีๆมันจะคืองูเลยครับผม เห็นตรงงูตัวนี้เลยแหละ เดี๋ยวขึ้นมาหั่นแล้วก็เฮ็ดเป็นสองสูตรครับผมแบบต้มแซ่บแล้วก็ต้มขม เอาขึ้นมาหั่นเป็นชิ้น เก็บน้องบีมเองครับมื้อนี้ พริกขั่วลงไป แล้วก็คั่วนิดหน่อยครับผม ร้อนๆนี่ครับสูตรแบบผมถึงมีขาดบ่ได้ครับนี่ ผมลำเพิ่มได้ครับผม อันก็เสร็จครับนี่ มาแบบ ซั่วแบบต้มแซ่บครับผม น้ำปลาแดกก่อนเลย บอกเลยครับผมไปน้ำกันได้แล้วก็แซ่บมากครับใส่ปลาแดกจักหน่อย แซ่บตรงนี้มะนาวครับผม ก็ข้าวคั่วครับผม หนักๆสักหน่อยเลยสิได้หอมผักแพรวครับหอมข้าวคั่วไปน้ำพร้อมมันจะเข้ากัน แซ่บก็ต้องเน้นพริก ธรรมดาอยากมีพริกสดตำใส่เองสุดยอดครับผม ทีเด็ดนี่ครับผักแพรว ฉีกใบเป็นขาดๆเอาครับผมแต่หั่นละ ก็หอมเหมือนครับผมแต่แบบนี้มันสิได้ ฟิลกว่า น้ำปลานิดหน่อย อันนี้ก็นิดหน่อยครับผมเติมน้ำซุปเอาลงไป โอเคครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวสิคลุกเข้าให้เข้ากันก่อน กับแกล้มที่ดีเลยแหละครับผม อันนี้แบบขม เผ็ด มันต้มน้ำร้านก้อยลาบเลยสุดยอดเลย อุ้ยเนี่ย ต้มสมครับเนี่ย กินปลาแดกว่านะครับมีสองสูตรอันนี้เป็นต้มขมด้วยนี่ให้พ่อชิมก่อนกันนะให้พ่อย่องก่อนเลยครับผม อันนั้นเป็นส้มครับอันนั้น ใส่ผักแพรว
โอ้สมแบงอย่างเงี้ยนะ
มากิน
นี่พ่อต้องอันนี้นี่ของวานนี่
ได้การไป
นี่ signature ของงาน
ทำไมอะ
เดินเคียงพ่อเพิ่น
ดากบัง ดากบัง
โซเนีย signature นั่น signature แต่โฆษณาเยอะๆนะ โฆษณาต้องมาจังวะ
ได้ป่ะเอาตอนน้ำพ่อมันเป็นยังไงเอาตอนลงนะครับมันสิกินได้บ่เปื่อยบ่ จักแสบบ่แสบดอกพอเรายกโป้ให้อย่างเดียว ยำได้บ่ครับ ซ้ำพ่อผมเลยนะซ้ำพ่อคมเลยนะครับอายุซ้ำกันเลย ในการมาครับ จิกกึดๆหอมๆนะครับมีกลิ่นน้ำมัน
signature ของงาน
เอาชิมเราเลยที่นี่ให้ชิมดิมบ่
เนี่ย
อ้าวแล้วมันรับให้เรา
เมาเลยครับ เยอะเอา เยอะเหมือนกันเลย
คอแห้งมากเลย มาเชฟบีมพิจารณาให้ใส่ปลาแดกพร้อมด้วยสูตรนี่
เน้นๆครับ
ทาทั้งสองสูตรด้วย
เป็นเรื่องแล้วเนาะแบบนี้
เป็นไหน
ทานครับ
โอเคเอาแองมาที่นี่
กรอบกรุบกรับดี
แซ่บดีเนาะ
แซ่บแล้วปากหนามยังว่าเป็นเฮ็ดเมนูใดก็แซ่บ
พอดีพอดีบ่เหนียวจนเกินไป
ครับ
เน้นๆครับเน้น
แต่ก็บ่กรอบ จนเกินไปพอดี
ไปต้องการ
เอาไหม
สารอาหารให้พืชผักทาคาได้นะครับนี่
ยอดครับ
โอเค
ทานครับ
เยี่ยมเอาโย
อันนี้
เอาแม่ซิมให้อายนะ
อันไหน
ดีใจ
เขาบ่กินปากน้ำนี่
บ่
เขากิน
กินปลาผู้สาวอย่างเดียว เอาเนาะซะ
น้ำเครื่องในมัน
ครับ
อย่าว่าได้นับถือศาสนาใดบ่กินเนื้อ
บ่นับถือศาสนา นับถือไปทางซ้ำจัง
โอ้เอิ้นติดใจขมว่านี่รายการนี้เด้นี่ คือน้ำลานวะความจริงเลยยัง
ยัง
เพียงใด
ครับครับครับ
ได้บ่มักขมหรือมักสม
มันบ่คือกันบ่
โอ้ยบ่คือกันเนี่ยสองสูตรเด้ เอาเลยแล้วแต่ชอบครับประเทศนี้
เขาโฆษณาเมนูใหม่เนี่ย
ไหนนี่ครับทอดตั๊กแตนเบิดแล้วเหลือแต่ ใบยังกว่าใบเตยครับตอนนี้ นี่คนทอดเยี่ยมมากเลย
เด็ด
ครับกรุบๆพอดีนะครับนี่เดี๋ยวรอเบิ่งครับผมนอนมาสุดยอดเลยท่านแม่นบ่แม่น
ยังไงถือดีอยู่บ่
บ่ถือ
มื้อนี้บ่ถือได้บ่
เขาวเหนียวห่อนเลยเนี่ย
คือบ่ถ้วยของมา
จำแจ่วครับพี่นี่
โอ้
จำเผ็ดแจ่วครับ
ๆเจ้าครับ
เฮ้ย
ซุ่มชายไปทางซ้ำจังกัน มากินเนื้อกัน
ครับ
ได้ป่ะ
ให้ดูว่ะ
เอ้า
แซ่บ
แซ่บครับเนาะ
แซ่บอีหลี
มาอีก
แซ่บครับแซ่บ confirm เลยครับ
เดี๋ยวเห็ดกินดูเดี๋ยวใส่สู้กินไม่ครับผมแป๊บเดียวเลยบ่กินเนื้อบ่นี่กินยังวะที่นี่ โอ้ได้ขนมมาแล้วเอียงหวานถึงม่วงๆไง
ใส่ยังเนี่ยบ่
ตับนี่ครับมันหาอย่างนี่ครับเนื้อโลนึงได้ซ้ำนี่ถือว่าได้หลายได้นี่
นี่แก้วปกติบ่
แต่เนื้อนี่เป็นบ้านๆที่สุดยอดเลยแม่นให้แก้วปกติ
เจ้าคมเนาะ
แก้วขมแก้วจุนี่แหละโอ้โหสลดแม่ขึ้นเองสิ รสขวมตัวนี้
มันความเร็วเกินฮะ
เสียงต่ำแก้วข้างใน เดี๋ยวรอเบิ้งครับผมแก้วสูตรยังเกาะ
เจ้าหมา
<laughs> เดี๋ยวรอเบิ้งเดี๋ยวเหนียวแก้วนี้ก่อน
ผงชูรสบ่
นั่นละยุบตักเลย ใส่หน่อยเขาจะเอาหายเด้เขาจะว่า ใส่หลาย
พอมั้งเอาถ้วยมาครับ
เป็นว่าเนื้อสดสวยที่สุดนะครับนี่ เนื้อส่วนใดเนี่ยอ๋อ
อันนี้บ่น่าจะเป็นช่วงขา
แข็งมันบ่
เนื้อขา
แต่สงสัยสีเนื้ออ่อนมาก
หอยเป่าฮื้อ
โอ้มาแล้วครับ
ทำไมไม่ใช่ทิพรส
หอยเป่าฮื้อ
สูตรน้องนอนครับผมแก้วยังเกาะ
เนื้อสันดน
เจ้าสุนัข
แก้วหวานแก้วหวานแก้วบลูโคเค้กก็เป็นแก้วผักหอมครับผม
ดอกกี้ดอกกี้
เจ้าคม
อะไรอีก
กัน
ไอ้กันปานนี่เนี่ยนี่
อื่นร้องแก้วแล้ว เอา บีวะ
ปาดเนื้อแม่วันโอ้ยนี่เนื้อ
เออโชว์บีมโชว์นะเว้ย เนื้องามมาโชว์ลายเนี่ยเออ
นี่
ดีครับผมแก้วอันนี้ก็เลยแก้วหวาน
รับประวิตรมาซอยนี่
เออ
ลูก
มาลองให้ชมนะ
ไม่รู้ไม่รู้บ่
ปรุงนะ
เหม็นพวกเขาเวียน อู้เสียบ ได้เสียบกับสุดยอดที่เราครับ
เอาโชว์นะครับโชว์นะ ครับเดี๋ยวของบีมเขาไปเรียนอาหารญี่ปุ่นมานะครับ
พูดเรื่อง
ไป สวยดี
เมียนเวียนให้เดี๋ยวเพียน
ต้องกินสดๆเลยเนาะหั่นออกมาใหม่
ได้
เบิ่งการวางมือแล้ว เหมือนเดะเลย
บื้อ
เลี้ยงเนื้อสวยพอ
ไปจัดไป
ครับเดี๋ยวซิมกันครับวันที่
ตั้งเนื้อเสือเนื้อเสือ
<laughs> ฝีมืออีหลีว่ะนี่แหละครับผมความชำนาญในการไปเรียนมาแตกต่างน้ำบานอีหลี
เท่ากันทุกชิ้นนะครับปีบึงการแรกนี่ไม่ธรรมดานะครับ
แน่นอน สั่งน้ำหนักได้อยู่
นี้นะครับ
เอาเป็นดอกกุหลาบอยู่วะ
เออ
ให้เป็นดอกกุหลาบอยู่วะ
จัดไปครับผม
ได้ไปแล้วเนื้อมันบนเนื้อ
มันอ๋อเนื้อเสือนี่เสียเนี่ย
หาซิมก่อนได้ก็เลย <laughs> โยเอามาถอเขาอ่อนๆวะ
มันมีดบ่ค่อยคมบ่
อืม
ใส่ระบ่อันอิหยัง
เราขาวมีบ่
บ่มี
<laughs> เข้ากันเลยเด้นี่นะลองจะคำผมที่นี่
เอา
อันนี้เจ้าไอเห็นมาแต่แรกเนี่ยโยให้ท่านแล้วตัวนี้
บ่ใส่หยังตัวหอยพอแล้วบ่ บีใส่แล้วบ่บี
ดีใส่แล้วครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หอมใส่
เอาซอยเพียน
ซอยหอมนะซอยหอมนะจังเข้ากันจังมีแนวดับข้าว
เทียบต้องป้อนน้ำมัน
มาครับ
เอาไหนก่อนนี่
ซิมกันเลย เจียวโยอันสูตรใหม่อันนี้เจียวหวานสูตรน็อต
มันคือคนนะมัน
โอ้เดี๋ยวสิลองเบิ่งมื้อนี้ล่ะจูกับเจียวแบบเจียวหมาครับผมภาษาบ้าน
ลายสูตรเหรอ
อืม
ๆยังไง
มันเข้มเนี่ยนอก
ว่าเอานี่ใส่บักดากใส่เบิดแล้วจวบเบิ่งอยู่
ตาย
ของแท้
กำลังรับรสชาติด้วยกันเนี่ยคนแดดคนเห็ดดิอ๋อ อย่าขีบหลายไหมล่ะเขาให้จิ้มจิ้ม
ผู้ไทย
เออ
ผู้ไทยกับไทยโลดเนาะก็ไม่เสียวบักดากพันยิบนี้ฟ้าเนาะ
มันเข้มต่างกลางเนาะ
ปล่อยให้กินเลยเหรอ
เอาผงชูรสใส่อีกเว้ยใส่ผงชูรสโลนี่
แล้ว
เอา
ใส่เลยบ่ใส่เลยครับ
ว่ามันน่าจะหัวสูตรสูตรต้องใจเนี่ย
แม่น สูตรอีหลีเขาใส่จังซี่ผงชูรสนะ จังสิแซ่บ เอาว่าทีนี้
มือปะน้ำตาล
เออเรามากัน เดี๋ยวสิลองมันครับผม ตับไม้น็อตที่เบิดก่อนได้นี่
เอาไหม
เอาคน
บ่
ไปมาสองตอนอยู่นี่
บ่ขออนุญาตเรากินตับ
ผมบ่กิน
สีกไปหน่อยครับผมเอายัง นี่
น่าจะกินดีเลยมัน
เป็นหยังตับคือบุกิน
หอมเลย
มัน
มันเป็นหม่องร่วม
บ่ออกวันนี้บ่ได้ครับ มันบ่ดี
นะครับเรามาแก้วสูตรนี้ ขีบพริกความเด้สูตรผมครับผม
เชฟครับ เอาเสือมาชิมหน่อยเชฟ
ใส่ดี
เสือมาชิมเลยเสียบไปซั่น
นี่ <laughs>
โอ้นี่แม่
จุเสือ
มาทำใจแต่ว่าคนนี่แม่ป้าเขาใส่นี่แม่สู้สีนี่แม่
เดี๋ยว
ตายสู้สี
แม่นบ่
บ่นี่ต้องให้เชฟบีมเนี่ยสู้กินแซ่บปั้นเขานี่
บอกได้ไปเชื่อที่ไป
เนาะ
มีวิธีปั้นของมันอยู่
ขอจักปั่นนะ
เอาเพี้ยน
อันนี้ทิปของเขาค่านี้ครับ
เอาส่วนไหน
30 น็อตเนี่ยเอาส่วนไหนเสียบน็อต
เราเต็ม อู้ในการเลยประเทศนี้โคตรแซ่บ
เข้าไป
เอาอยู่ครับ โอ้ปั่นเลยพ่อไม่
แล่ฮอซูชิ
มาครับที่นี่ กีบสองเลย
มัน นี่ไงก็จังอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะอันแรกเป็นซูชิอย่างเพียน
ขออนุญาต เป็นไง
นี่มันละขมนะ
นี่ละแก้วจุอีหลี
เข้มเหมือนเดิม
<laughs> เค็มเลย
ลองแก้วจุครับประเทศนี้
นะ
มา
สุดโย
ต้องใส่ผักความ
เฮ้ยมันจางนะ มันเค็มเลยเด้ เค็มบ่
ถ้าอย่างนั้นของน้ำใหญ่เนาะใหญ่
โอ้ตอนรอบเราตัดขายเห็นงามผมเรียนว่าเสือนี่มันต้องมีครบทุกส่วนดิ
อันนี้ ดีเลยแหละ นี่ต้องไปซื้อครับผมเครื่องพ่อบุญถึงฝาก
บอกเลย
ให้เพื่อนนะครับผม
คนตัวเขาได้
แต่เราตัดในรายการนี้
นี่
ต้อง
ต้องกินกับผักความ
ต้อง
เพี้ยน
แมน
นี่ไหม
มาเตรียมในค่ำกันนะ ที่ลองเบิ้งที่นี่ครับผม
เพราะมันดิตีเข้มเกิน แต่มีผักเข้าไปมันจะลบเข้มเลยลงหน่อย
มา
แต่ว่าเผ็ดเป็น
มันสุดยอดมากอะครับ
แซ่บครับแก้วแบบนี้ก็เลยลองเบิ้งครับผมจุแบบใหม่
เอาลายหินอ่อนงามๆเพี้ยน
หนึ่งเด๋ต้องได้ดูดนิ้วแล้วครับสินี่ต้องถึกสูตรนี่
หน่อย เห็นอย่างเก่า ลงตัวเป๊ะ
ได้เลย
เออน็อตบาท
ใส่เสือเอาไปลองเสือเอา
แซ่บครับแซ่บแซ่บครับแซ่บ แซ่บครับ
เพียน
จุเด้อครับเด้
เดี๋ยว
อ
เอา
แซ่บๆครับ แหม อันเหลืองๆมันอยู่ไหม
อันเรื่องนี่บ่
ลองมันกันนะ
เอา
ยำขาดบ่เดี๋ยวลองมังกรมันครับเห็นว่าครบสูตรว่าสั่น
บางๆ บอตอนเราปาดให้รอบนี้คือเนื้อเสือ
แมนแต่มันขึ้นอยู่กับงัวส
มันต้องได้ใส่แบบนี้เด้คือมันจะเป็น
ิเถาสิแก่บ่รอเบิ่งครับอาทิตย์นี้
ช่วงอกมันนะ
แต่เสือดีอีหลีนี่มันสิแบบปุ๊ดๆเลยแหละ
นี่แหละเพี้ยนอู้เดียให้บักหลายรอบโย
ได้หย่ำครับผมตัวนี้ เราเข้ากัน
แต่มัน
เราแซ่บ ต้องไปล้วนน้ำมันที่ออกมาหอมๆอร่อยเสือ
คืองวดตัวนี้
นะครับลวกมาแล้วครับผม เสือแล้วครับ ลองแก้วนี้ครับแก้วนี้ มันจะมีความมันแตกออกมาครับแต่มันสุกแล้ว
ช้า
แซ่บมากเลย
อย่างนอกค่ะ
เยี่ยมเลย
วันลิงโยกะ
แซ่บมากครับผม เสือเอามาล้วน ใส่ยังบ่ตอนล้วน
อะไรครับ
ใส่ยังบ่
ล้วนใส่เพียครับ
ใส่เพียเนาะ ครับ หมอล้วนมากมึง แซ่บสุดยอดเลย ในการ นี่
ว่าได้ถุงข้างสุดต่อ
มาซิมกันครับวันนี้
ขาดเลย
ก้อยสูตรน็อตยัง น็อตยังครับ
อะไรครับ
สายย่ายัง
น็อตคุมหนองครับ
<laughs> คุณน้อง โอเคครับผม
น็อตคุมหนองแต่ว่ามีซองเป็นน็อตไทยทูบด้วยครับ ใน Facebook ฝากเนี่ย
น็อตไทยทูบ
มันย้ายติดอยู่ในลิฟต์หรือเปล่า
ฮะ
ย้ายติดอยู่ในลิฟต์
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องหนีเลยครับเมนูนี้เดนเนื้อมานี่บอกเลย
มันต้องเบิ่งแล้วว่าบ่ไหว
จำเดือดจำ
ตลกมากเลย
สูตรน้องน็อตไทยทูบครับผม
ยังยายเนาะ
ขมอมลำ กินความผักแบบไม่หลายเลย หยิบก่อนเลยนี่ แซ่บมากครับ
ง่ายเมนู
ในการ